โอเค เมื่อวานเราได้ 6,050แล้วเมื่อกี้ไปเล่นเกม The Magician มาค่ายเดียวกันเนาะแล้วมันก็ได้ขึ้นมา10,000ถึงไหมวะ ถึงเถอะ ถึงให้หน่อยเถอะ 10,000เราก็ได้สัก พันนิดนิด 1,400นะคะ ฉันไม่หวังอะไรสูงเลยแล้วฉันก็ไปเรื่อยๆเก็บตัวเล็กๆ นั่น น่าทำยังไงล่ะ ไม่น่าเลย ไม่เข้าเลย จะเข้าให้อีกไหมนะ เข้าอยู่ 1,400ไม่ทัน ตอนนั้นน่าจะแรงเกินไป ว่าจะตีแต่ตัวเล็กๆ เป็นไงล่ะ พอแบบมีเยอะก็ไปเรื่อยไปเปื่อยเลย เอามาเท่าไหร่ 8,500เนาะ 8,500 80ไม่เข้า แว่นแว่นแว่น มันดูท่าจะเข้ายากเข้าเย็นเนาะ ตอนแรกมันก็ไม่ได้ไปเยอะอะไรไป 8,800เองได้ไม่กี่ร้อยเอง ไม่เข้าใช่ไหมเอ้ยโอเคยังเข้าให้อยู่ กบจะเข้าให้ไหมวะ เข้าเหอะกบเฮ้ยโชคดีไป อ่ะ 8,700โอเค 8,900ละ มาครับมาครับ ไม่กล้าดันนะหมวกเหลือง หัววุด โอเค ทีที่สามก่อนค่อยดัน ไม่ไหว เออ ทีเดียวนั่นแหละ ใช้ได้ นี้ดันไม่เข้าอีก ไม่เข้าให้ด้วย เออ มาได้ตัวนี้แทน โอเค 9,500นะคะ โอเค 9,900แล้วจ้า 10,000ได้แล้วพัน นิดๆนะคะ ก็โอเคไม่แย่เนาะ
ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆแค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุดตลอดชีพถึง 0.7% นับจากยอด turnover ของเพื่อน ไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์ เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างสมัครเข้าพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอทางแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินทำการตรวจสอบเสร็จสิ้น พอเราเข้ามาในหัวข้อพันธมิตรอีกครั้งก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน เพียงแค่นี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย เพียงแค่นี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย